สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ ใครที่รอเลขเด็ดอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะลงเลขของจ๋าก่อนนะคะจ๋าจะบอกเลขของจ๋าก่อนนะ ส่วนนะคะใครที่รอเลขเอาไม่ว่าเขาจะเป็นแอดนานแอดอุทัยนะคะ ขอแบบเป็นต้นฉบับนะคะได้นะคะ เดี๋ยวจ๋าลงให้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องป๊อปคอร์นด้วยนะคะ คือเป็นกำลังใจนะคะที่จะหาข้อมูลมาให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมคลิปของจ๋านะคะ สิ่งหนึ่งอย่าขาดเลยนะคะ นั่นก็คืออ่ากดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปเด็ดๆ หรือว่าแนวทางเด็ดๆเนาะจ๋าจะรีบนำมาลงให้นะคะ คือวันนี้พาน้องป๊อปคอร์นมาโชว์ตัวหน่อยนะคะ อายุ ยี่สิบสอง วันแล้วนะคะ น้องเริ่มกินอาหารเม็ดแล้วนะคะ ก็ แต่ไม่บอกยี่ห้อนะคะ ผิด <laughs> ผิดกฎเนาะก็เดี๋ยวเขาจะว่านะคะ โปรโมทอาหารเขาแล้วเออเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ น้องกินอาหารเม็ดแล้วนะคะ กินได้แบบแช่น้ำแช่กับนมแพะนะคะ แช่แบบ ให้มันบานๆเลยนะคะ น้องน่ารักไหมขี้เซานะคะ ชอบนอนอ่ะ สำหรับนะคะวันนี้นะคะแนวทางตัวเลขของจ๋าเนาะก็จะมาในรูปแบบที่แบบว่าเออน้องไม่ดื้อด้วยนะคะ ดูดูได้เลย ก็คือว่านะคะแนวในแนวทางของจ๋านะอ่า ใครที่ได้โชคจากจ๋าไปในงวดที่แล้วนะคะ งวดวันที่ยี่เอ่อ งวดที่ออกออกบนสี่สองสองอ่ะอืม ที่จ๋าเคยเล่าให้ฟังว่าจ๋าฝันว่าไปธนาคารใช่ไหมกรุงไทย แล้วคราวเนี้ยก็มีผู้ชายเดินตามหน้า แต่ในใจตอนแรกจ๋าว่าจะใส่สี่สองสองกับห้าสองสองแต่จ๋าก็เลือกซื้อแค่เลขสองตัวสองสองที่เอ่อเขาให้เลยนะคะอ่าแล้วคราวเนี้ย โอ้ยน้องก็ไม่ดื้อเนาะไม่ดิ้นเลย <laughs> อ่าแล้วคราวเนี้ยอ่า คือ แล้วคราวเนี้ยอ่าจ๋าก็อ่าเลือกซื้อเขาคือว่าเดินขึ้นไปที่ธนาคารกสิกรเออธนาคารกรุงไทยใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยก็ได้โชคไปนะคะ คือเขายื่นกระดาษให้ในกระดาษเขียนเลขสองสองอ่ะเขียนเลขสองสองเนาะแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะคราวเนี้ยเออพี่ชายอ่ะฝันได้ว่าพอหวยออกเนาะมันก็มาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาบอกศูนย์สองหรือศูนย์ห้าเออเพราะว่าสองกับห้ามันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมจนหวยออกแล้วถึงมาบอกเนาะเออตอนแรกอ่ะที่บอกศูนย์สองอ่ะก็คือพี่ชายบอก เออตัวเดียวเลยมันไม่ได้บอกตอนแรกมันไม่ได้บอกว่าไม่แน่ใจว่าศูนย์สองหรือศูนย์ห้าไงเออแต่บางท่านก็บอกว่าสองกับห้ามันเลขคล้ายๆกันก็เลย จัดไปเลยนะคะจ๋าก็เลยโอ้โชคดีนะคะก็ดีใจกับหลายท่านที่ถูกนะคะอ่ะแล้วงวดนี้โอ๊ย <laughs> ยิ่งดูยิ่งน่ารักใช่ไหมอ่าแล้วงวดนี้นะคะเมื่อคืนเนาะมันเป็นวันพระใหญ่ด้วยใช่ไหมเมื่อคืนเนี้ย อ่ะก็ไม่ค่อยได้ขอโชคหรอกนะคะสำหรับจ๋าเนาะเพราะว่างานเยอะเนาะ <laughs> เอาฟังไปหลับไปค่ะเออไม่เป็นไรนะคะก็ดูน้องไปเนาะแล้วคราวเนี้ยอ่าเมื่อคืนไอ้ด้วยความที่แบบก็เหนื่อยเนาะแล้วคราวเนี้ยจ๋าก็เลยนอนแต่วันเลยแล้วก็ฝันว่าไปที่ธนาคารกรุงไทยอีกแต่ว่า งวดที่แล้วงวดก่อนอะไม่รู้ว่าไปอะไรเนาะเดินตามผู้ชายไปเฉยๆเนาะ แล้วงวดนี้นะคะ ฝันว่าไปเรื่องเอ่อบัญชีเกี่ยวกับการโอนเงินอะไรนี่แหละพวกของรัฐบาลอะเออแล้วคราวนี้จ๋าก็ บอกนะคะบอกแม่ว่า เออไปกับแม่กับใครไม่รู้อีกคนนึงใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย ก็ไม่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 ได้เกี่ยวกับตัวเลขอะไรแต่ว่า ในฝันนะคะเขาบอกว่าหนึ่งเจ็ดนะคะ อย่าลืมหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วคราวเนี้ยจ๋าก็มาดูข้อมูลของแต่ละเจ้าแต่ละอ่า อาจารย์อะแต่ละสำนักอะ ไม่ค่อยมีใครให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลยนะคะแล้วคราวนี้ออกไม่ออกก็ไม่รู้แหละแต่ก็ซื้อนะแต่ก็ทุ่มนะคะเพราะว่าอะไรขนาดงวดที่ออกสี่สองสองอะ สองสองอะจ๋ายังไม่คิดเลยว่ามันจะออกเลขนี้นะเออแล้วเจ้าไหนเขาก็ไม่ให้ด้วยนะเลขเนี้ยเออแล้วคราวนี้ก็เลยเออไม่เป็นไร งวดนี้นะคะไม่มีสำนักไหนให้จ๋าจัดมาเลยจัดหนักๆเลยนะคะก็เลยเออเอาเอาเรื่องราวความฝันอะมาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าจะมีโชคเพราะว่าหลายท่านเนาะได้โชคจากสองสองของจ๋ากับจ๋าไปเยอะใช่ไหมงวดที่ผ่านมาก็มีบางท่านเนาะที่ได้โชคไปก็ดีใจด้วยนะคะแล้วงวดนี้นะคะก็อย่าลืมติดหนึ่งเจ็ดเอาไว้สัก นิดๆหน่อยๆก็พอนะคะเอาไว้เอาไว้แบบลุ้นโชคเนาะก็อย่าลืมหนึ่งเจ็ดด้วยนะคะเพราะว่า มันก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าถ้าออกมานะแล้วก็มีเฮดีใจใช่ไหมอืม นะอ่าแล้วก็จะมีเฮกันนะคะน้องไม่ดื้อนะคะดู เนี่ยใครเป็น เอฟ ซี นะคะติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวจ๋าจะเอาเอามาโชว์คลิปเรื่อยๆนะคะใครเป็น เอฟ ซี น้องป๊อปคอร์นนะคะเดี๋ยวดูได้เลยนะติดตามกันไว้เยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะครบสองเดือนนะใครใครแบบมาไวนะจัดให้เลยนะคะเดี๋ยวดูค่าตัวน้องด้วยนะคะน้องน่ารักขนาดไหนนะอ่ะ นี่นะคะน้องป๊อปคอร์นเนี่ยน่ารักมากเลยดูสิ <laughs> ดูน้องนะเออตอนนี้นะคะกินอาหารเม็ดได้แล้วน้องก็จะแบบสมบูรณ์หน่อยดูแบบตึงๆขึ้นหน่อยนะน่ารักอ่ะก็ยังไงนะคะขอฝาก เอฟ ซี นะคะน้องป๊อปคอร์นด้วยนะคะ นี่ไอ้หน้าเต้านะคะ ก็อ่า มีที่จริงอ่ะมีอยู่หนึ่งหนึ่งสำนักนะที่ให้หนึ่งเจ็ดแต่ว่าข้อมูลอ่ะเยอะนะแต่ว่าถ้าใครที่ อยากได้ ชุดเต็มนะคะก็ ต้นฉบับนะคะเดี๋ยวก็มาดูคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะจัดให้แบบจัดเต็มเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอฝากเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไว้นะคะเอาแค่ชุดเดียวพอนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้จ๋าและก็ให้ นี่ น้องป๊อปคอร์นด้วยนะคะใครที่รักนะคะที่รักจ๋าก็ขอบคุณมากนะคะใครที่ <laughs> เหมือนตัวตุ่นเลยอ่ะน้องนิ่งมากอ่ะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะคะถ้ามีแนวทางข้อมูลเด็ดๆอะไรนะคะหรือว่าข้อมูลใหม่หรือว่าเพิ่มเติมอะไรจ๋าจะรีบมาลงให้เนาะเพราะว่าอ่าช่วงนี้เนาะมันจะติดที่สงกรานต์ ใครที่เที่ยวสงกรานต์หรือเดินทางกลับบ้านนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะดูแลตัวเองนะโควิดนะคะรอบนี้มาอีกถ้ารอบนี้มาอีกรอดูนะคะหนึ่งเก้าจะมาอีกไหมมาบ่อยมากโควิดรอบไหนมาหนึ่งเก้าออกตลอดนะคะแต่ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาช้ามาไวเนาะหนึ่งเก้านะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะ แต่ขอฝากความน่ารักของน้องไว้ด้วยนะคะน้องอ่ะเอออายุยี่สิบสองวันนะคะเกิดวันที่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนี่แหละเออ เกิดวันที่สิบเก้ามีนานะคะสิบเก้ามีนาเนาะแล้วก็ เดี๋ยว ครบสองเดือนนะสิบเก้ามีนาสิบเก้าเมษาสิบเก้าพฤษภานะคะเดี๋ยวสิบเก้าพฤษภานะคะเดี๋ยวน้องจะมาโปรโมทนะคะตัวเองนะว่าน้องครบพอที่จะไปอยู่บ้านไหนได้นะคะแต่ว่าน้องนะคะอ่ะขอเวลาจะดูแลสองเดือนนะคะเพราะว่าอยากให้น้องแบบแข็งแรงแล้วก็แบบ เออแบบว่าไม่งอแงอ่ะอืมเพราะว่าสงสารน้องเนาะอืม ดูน่ารักนะนิ่งมากแบบว่าเป็นเป็นแบบไซบีเรียแบบที่จ๋าแบบหลงมากอ่ะตัวเนี้ยนะจ๋าหลงมากนะคะเจเจคอบอะนิ่งนะนิ่งกว่านี้อีกนะคะแต่เออเจคอบมีเจ้าของแล้วนะคะ อ่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะจ๋ายังไม่ให้ใครนะคะเพราะว่าจ๋ารักมากนะถ้าใครรักจ๋านะก็ขอก็เอ็นดูน้องด้วยนะสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็วลูกเออ เอฟ ซี ค่ะหนูไปก่อนนะป๊อปคอร์นไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกับป๊อปคอร์นที่หน้านะคะ <laughs>